สวัสดีค่ะพบกับเซลล์น้องหนูนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านลูกค้านะคะ คุณพี่นิวัฒน์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามกันนะคะว่า ออกรถกับน้องหนูเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปถามแฟนพี่เขาดีกว่านะคะ ว่าออกรถกับเราเป็นยังไงบ้างไป สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนูขอสัมภาษณ์นิดนึง ออกรถกับหนูเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะพี่น้องหนูดูแลดีมาก
เอ้ยขอบคุณมากค่ะแล้ว
<laughs> บริการดีมาก
ค่ะแล้วทำไมก่อนหน้านี้พี่เคยทำไฟแนนซ์ที่อื่นเนาะแล้วสัญญาไม่ผ่านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นไหมมาที่เนี่ยพี่หนูดันผ่านทุกเคสนะคะ
ผ่านง่ายมากดูแลดีมาก
<laughs> ผ่านง่ายมาก ค่ะแต่งรถเป็นไงบ้างคะพี่ถูกใจพี่ไหม
เคสสวยถูกใจค่ะ
ค่ะบางคนเขากลัวว่าแบบส่วนใหญ่ไม่กล้าโอนเงินจองกลัวเซลล์จะหลอกอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่หลอกนะ
อ๋อไม่ลอกค่ะรับรองรับประกันให้รับรองไม่ลอก
<laughs> ค่ะค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ เพื่อที่จะยืนยันในเพจของเรานะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ อยู่ที่ไหนก็ออกรถกับน้องหนูได้นะคะ มีบริการไฟแนนซ์ถึงบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ